ต้องการคนรับรองเขาต้องการช่วยถูกกิเลสเขามันคนละมุมเลยมุมมันต่างกันบ้าง ยุคนี้มันมีแต่คนก็เพราะว่ามันมีนิพพานมันมีพระอรหันต์ มันมีอริยบุคคลนี่แหละ มันเลยทำให้คนมีเป้าหมาย ทีนี้คนที่เป็นมีเป้าหมายเนี่ยพอเขาทำเนี่ย เขาก็ต้องไปให้ถึงจุดนั้นเป้าหมายแล้วก็จะมีสัญญาตัวหนึ่งที่เขาปรุงเขาจำมันนะ ว่าโสดาบันเป็นอย่างนี้ละตัวนี้ บุญอย่างนี้ทานอย่างนี้ ทานนั้นบุญอันนี้บาปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสัญญาทั้งหมดอ่ะมันก็จะมารวมมันเหมือนคล้ายๆว่า เอ่อ เอ่อน้ำ น้ำหม้อหนึ่งอ่ะน้ำหม้อหนึ่งอ่ะเหมือนต้มต้มน้ำเปล่าขึ้นมาเนี่ย ที่บอกว่ามันไปถึงความบริสุทธิ์อะไรที่เขาเรียกอะถึงถึงซึ่งทั้งมันคือธรรมชาติของมันจริงๆอ่ะมันจะเป็นน้ำอ่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ น้ำนั้นมันผ่านมันไม่มีภาชนะปิดบังมาก็เหมือนการเกิดนะ ไม่มีภาชนะปิดอยู่ในขวดหรือว่าอยู่ในอะไรที่มีฝาปิดอ่ะมันก็โดนมีฝุ่นละออง มีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆลงไปอ่ะ อืม เหมือนการเรียนรู้ของเขาเลย จากการสะสมภพชาติแล้วมาเกิดใหม่เขาก็เรียนรู้ใหม่เกิดใหม่ก็เรียนรู้ใหม่เรียนมันเกิดอย่างนี้นะภพชาติมันสั่งสมแบบนี้แหละ เรียนรู้ใหม่เรียนรู้ใหม่เรียนรู้ใหม่ เอ่อไอ้ทางที่หลุดพ้นก็พยายามทำสั่งสมสั่งสมตั้งแต่ทานมาตั้งแต่ต้นมานั้นมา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 มันใช้เวลาตั้งเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ได้เป็นเป็นแสนแสนล้านล้านชาติอะไรขนาดนั้นหรอกอืมแต่พูดพูดไปพูดได้มันก็พูดตามตำราพูดตาม ที่ตัวเองเข้าใจและจำมากันแหละก็เอาแต่ความจำเรามาพูดกัน เออการเวียนว่ายมันขนาดที่เอาสงไขยสมหากัปอะไรก็พูดอะ เออ มันเกิดอะไรขนาดนั้นก็จำกันมาพูดเท่านั้นนะเพราะจริงๆเราไม่รู้เราเกิดเท่าไหร่อะ เราเกิดครั้งแรกที่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เห็นไหมไม่มีใครรู้เลยแต่เอาตำรามาพูดเอาความจำมาพูดก็สัญญามาพูดไม่มีใครรู้ความจริงอ่ะ เออเกิดครั้งแรกเกิดเมื่อไหร่อ่ะ เออเราไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกว่ากระดูกมนุษย์กองเท่าภูเขาหิมาลัยน้ำตาของมนุษย์ ของสัตว์โลกเนี่ย เกิดมาเท่ากับท้องท้องมหาสมุทรทั้งสี่อะไรอย่างเงี้ย ที่พูดกันเนี่ยเขาพูดตาม เออ กับหนึ่งก็คือ ภูเขาหิมาลัยร้อยปีนางฟ้าอะไรนะที่เราเคยได้ยินได้ฟังมามาเอาผ้ามาพัดจนกระทั่ง ภูเขานั้นเรียบไปเป็นเป็นพื้นดินปกติอะ เรียบเป็นเหมือนเวลาเรียบเป็นหน้ากลองนะเรียบปึ๊ดเลยก็เรียกว่าหนึ่งกับอย่างเงี้ยมันใช้เวลาเกิดเท่าไหร่เอาผ้าไปปัดเฉยๆอ่ะอันนี้ก็คือความจำแล้วก็เอาความจำตัวนี้มาเทศมาสอนซึ่งเราความจริงคืออะไรเราไม่รู้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เอาตรงนี้มาคุยกัน แต่ระดับความจำมันก็เอาตรงนี้มาคุยกัน นี่คือปัญหาของคน เราไม่รู้เลยเราไม่รู้ความจริงเลยคืออะไร แต่เรารู้ว่าความจริงเนี่ยคือชาติปัจจุบันของเราเนี่ยเรากำลังเดินเข้าเส้นทางเนี่ยแล้วพระเจ้าท่านก็ชี้เรื่อง ทุกข์น้อยลงก็คือ จะพูดตรงไหนท่านก็พูดเรื่องทุกข์นะ คือมันไม่สามารถจะทุกข์ได้อีกต่อไปแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เห็นทุกข์ ไม่ทุกข์แต่เห็นทุกข์ ทุกข์ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปเออความหมายที่ท่านพูดทั้งหมดก็อยู่นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่รู้อีกเลย เออ เพราะมันยังมีขันธ์มันยังมีธาตุธาตุอยู่เออ แต่เป็นว่ามันเหนือสิ่งนี้ลงไป เมื่อไหร่ที่มันเป็นภาษาแล้วเรามาพูดคุยกัน เราเอาตรรกะ เอาสัญญาเอาตำรา เอาความรู้ของคนอื่นมาคุยกันมันก็ไม่มีความจริงสักอย่างเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราเกิดครั้งแรกเมื่อไหร่ล่ะใครรู้ล่ะ ก็ไม่รู้ เกิดมายาวนานเท่าไหร่กี่เท่าไหร่ชาติก็ไม่รู้จะบอกคนปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องตั้งใจมาแล้วแสนชาติก็เป็นคำ จำมาอีกอ่ะ เออ นั่นแหละมันมีแต่ความจำ เราจำสัญญามาเราจำตรงนู้นมาจำตรงนี้มาซึ่งเราไม่ได้รู้ในตัวเราเอง อืมมันเหมือน เอ่อหนังหนังเรื่องหนึ่งพระเจ้ามหาศาสราโลกอ่ะอันนั้นพูดดีนะมันมีบางบาง ฉากแต่ละฉากหลายๆฉากที่ เอ่อหลายๆตอนที่ที่หลายๆคำพูดที่มัน มันดีอ่ะในหนังเออมันก็สามารถที่สะกิดใจได้ เออ คนก็ไปยึดไปยึดตรงนั้นมันเป็นความแบบ มันเหมือนเป็นคำธรรมะมันไม่ใช่ระดับความปลอบใจไม่ระดับความเข้าใจไม่ใช่ระดับแบบ เออ เห็นไปตามเนื้อหา เออ หรือหรือความหมายของคำคำนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่ระดับแค่นั้น มันไม่ได้อยู่ระดับของ ของความเข้าใจอ่ะ มันพูดยังไงมันก็ มันก็มันจบที่ความเข้าใจไม่ได้อ่ะ ต่อให้อธิบายให้ฟังให้หมดเลยอ่ะ ถ้ามันเข้าไม่ถึงใจ หรือเข้าไม่ไปถึงอ่ะถ้ามันเห็นความเป็นจริงไม่ได้อ่ะ อืม มันก็ ไม่มีปัญญาไม่ไม่ได้เกิดปัญญา เส้นทางเนี่ยมันมันมีแต่คนจำมาพูดอ่ะ จำตำราจำครูบาอาจารย์จำคนนั้นจำคนนี้เอ็มเมื่อกี้จะพูดแล้วมันหายไปก็คือ ความรู้ที่ข้ารู้อ่ะที่ฉันพูดในหนังในหนังเรื่องนั้นนะ ความรู้ที่ข้ารู้อ่ะ มันเป็นความรู้ของคนอื่น ไม่ใช่ความรู้ของข้า ไม่ใช่ประสบการณ์ของข้า คือความหมายของท่านก็คือท่านท่านท่านสามารถทำแล้วท่านก็ไม่พ้นทุกข์อ่ะ ท่านก็เลยไม่เชื่อเพราะสิ่งเหล่านั้นอ่ะคนพวกนั้นพูด ท่านก็ไม่เห็นที่จะ ปลดปลดปลดจากตัวเองจากตรงนี้ปลดล็อกตัวเองได้เลยอ่ะความหมายที่ที่ท่านเป็นอ่ะพระเจ้าที่ไปเจออาราลาบอทุกขดาบทอ่ะ ท่านรู้หมดเลยได้สมาบัติได้อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า มันยังไม่หายสงสัยอ่ะในเรื่องด้วยความที่เป็นเป็นความที่จะเป็นสัพพัญญูนะ ด้วยการที่จะเป็นอ่ะ มันไม่จบตรงนั้นไง ก็แสดงว่า มันไม่ได้เข้าถึงง่ายๆ ถูกไหม ระดับสมาธิสูงสุดแล้วอ่ะ สมาบัติแล้วอ่ะ ทำไมมันยังไม่จบอ่ะ ก็แสดงว่ามันไม่จบที่สมาธิ มันไม่ได้จบที่ระดับที่ฤทธิปาฏิหาริย์ หรือแสดงอะไรต่างๆได้ เออ ในด้วยด้วยปัญญาของพระเจ้าแต่ว่า ไอ้คนที่ปฏิบัติธรรมทุกวันนี้แม้กระทั่ง คนที่อยู่ใน ไอ้ที่ว่าอันเนี้ยก็ ก็จะไปติดตัวนั้นเดี๋ยวไปติดตัวนั้นจะมาคุยเรื่องสมาบัติจะมาคุยเรื่องระดับฌานระดับสมาธิระดับซึ่งตรงนั้นมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้ว เออมันเป็นการมาคุยตัวนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไร ถึงบอกว่า ตัวนี้แหละมันเป็นปัญหาของเส้นทาง ทั้งหมดเลย เพราะว่า คนเรามันจะไปมองถึง เข้าใจว่า เส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องรู้จากตำราเหมือนที่ตัวเองเรียนหนังสือ เรียนจบปริญญาเรียนอะไรแต่ว่ามาจากตำราใช่ไหมเอามาจากตำราทั้งหลายทั้งนั้นนะ ก็เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะตำราก็มีอยู่มันต้องใครพูดผิดจากตำราไม่ได้ เราเคยเราพูดไปหลายๆครั้งแล้ว เออ ถ้าอธิบายรสชาติ เออ อธิบายคำว่าร้อนก็ได้ หนาวก็ได้เปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยอธิบายให้ได้นะเอาปากกาไป เออเขียนยังไงก็บรรยายก็ได้ถ้าใครอ่านแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองโดยที่ไม่ต้องไปสัมผัสตรงนั้นนะ ถ้าอธิบายได้แสดงว่าตัวหนังสือจริง ถ้าอธิบายไม่ได้แสดงว่า มันเป็นระดับการศึกษา มันได้แค่ระดับการศึกษาเรียนรู้ซึ่งการเรียนรู้มันมีถูกได้ผิดได้เพราะมันเป็นการเรียนรู้ ความจริงต่างหาก ความจริงที่ไปรู้จริงๆอ่ะอย่างเช่นคน โดนไฟไหม้อย่างเงี้ย แขนขาดขาขาดอย่างเงี้ยอันนี้ไปอ่านก็ไม่รู้หรอกแขนขาดขาขาดเป็นยังไงอ่ะไฟไหม้เป็นยังไงอ่ะ เออไม่รู้หรอก แต่คนที่เป็นเป็นมันรู้ เหมือนกันสภาวะธรรม อืมสภาวะธรรมมันจะเกิดจากการศึกษาเรียนรู้ไม่ได้มันจะเกิดจากการ เข้าไปรู้ไปเห็นจริงๆก็คือมาจากการปฏิบัติอ่ะและการปฏิบัติก็ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาเราเข้าใจว่าเป็นการนั่งหลับตา ไอ้อย่างนั้นมันเป็นการดึงสติเฉยๆ เออทำสติให้มัน ถี่เข้ามาเพราะสติเรามันไม่มีสติเรามันห่าง เออสติมันเป็นธรรมชาติสัตว์มันก็มีสติแบบนั้นอ่ะสติโดยสัญชาตญาณอ่ะ สติในการเอาชีวิตรอดอ่ะเอาตัวรอดอ่ะ สติในการที่จะ หาอาหารหาอะไรเงี้ยสัตว์มันก็มีอย่างนั้นนะสติแบบนั้นนะ สติแบบสัญชาตญาณอ่ะอืม สติเรามันห่างมันก็เลยไหล สติเรามันถี่เข้า มันก็ความคิดความปรุงแต่งมันก็น้อยลงเขาเลยเรียกว่าการฝึกสติเพราะคำสอนพระเจ้าเบื้องต้นก็สอนเรื่องสติ สติปัฏฐานสี่ อานาปานสติ อ่าคือเขาลงท้ายด้วยสติหมดอะในการฝึกก็ ทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดสติ เออสติให้มันเข้มข้นขึ้นมา ให้มันถี่เข้ามาถี่เข้ามาถี่เข้ามาถี่มาให้มันหนาแน่นหนาแน่นหนาแน่นแน่นเพื่อ ที่เกิดความตั้งมั่นนั่นแหละ อ่า อยู่ในระดับมึงมันก็จะเข้าไปรู้ไปเห็นได้แต่ถ้าเลยไปมันก็ไประดับนู่นขึ้นไปฌานไปนู่นไปมันก็ไปอย่างแล้วพอตัวนั้นมันก็ไปไกล ขึ้นไปถึงได้นู่นที่ที่มุมนั้นมุมนี้รู้นั่นเห็นนี่กันอ่ะ ก็เอามุมนั้นมาสอนแล้วโลกก็สรรเสริญสิ่งนั้นเนี่ย พอโลกสรรเสริญสิ่งที่วิเศษ เหมือนศาสนาเราอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าคุยไปคุยมาศาสนากลายเป็น สิ่งมหัศจรรย์เป็นความวิเศษไปเลย มันก็เลยมีปัญหาไปจนทุกวันนี้ ก็เนี่ยเราก็มาจากครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นจะไปบอกครูบาอาจารย์สอนถูก คนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องถามว่า ทำตัวเองให้เป็นแสงสว่างเหมือนเทียนไขเล่มหนึ่งจุดขึ้นมา เราพูดไปแล้วเคยพูดไปแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น ให้แสงสว่างผู้อื่นตัวเองก็มอดไหม้ลงไป โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาเรียกครูบาอาจารย์ มีอย่างนี้กันหรือยัง เออมันก็มีแต่แสวงหากันนะพระพุทธเจ้าก็พูดไปได้ไปไตรปิฎกไปอ่านได้ถ้าอาจจะอ้างพระไตรปิฎก ห้ามแสวงหา ลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์อ่า ใช่ไหม จะบอกไม่แสวงหาก็การออกไปก็คือการแสวงหา อ่า การจะได้มาสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เป็นการแสวงหาถ้าตามเหตุตามปัจจัยไม่มีการแสวงหาเรานั่งเฉยๆดิเออนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรตามเหตุตามปัจจัยคืออันนั้นนะ ไม่ใช่บอกว่า เขามาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราเลยต้องอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกตามเหตุตามปัจจัยคืออยู่เฉยๆ เออเขามาก็บอกเขาเขาไม่มาก็บอกเขาเหมือนโรงเรียนนะไม่เคยไปหาใครที่บ้านนะ เออครูเขาไม่เคยไปสอนใครที่บ้านนะ ครูเขาก็อยู่ที่โรงเรียนนะ ถูกไหมถ้าเราเข้าใจหลักการมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอก อืมนะโลกเขาว่ากันไปอ่ะอรหันต์ในช่องมันเยอะเหลือเกิน เออ กลัวมากเลยเนี่ย ช่องไหนหันไปมีแต่อรหันต์ท่านอรหันต์เยอะจัด เออแล้วแต่ใครเป็นก็หันก็หันไปเถอะ อืมแค่นี้แหละไม่ค่อยอยากพูดหรอกพูดเดี๋ยวหาไม่ว่าคนนู้นคนนี้ครับ โอเคนั่นแหละ